แต่ผมสงสารน้องเขานะโอ้โห หมานำทางผมบอกว่านะ โอ้โห แล้วคิดดูอ่ะไม่ได้เอาไมค์มานี่หมาน้องมาเนี่ย เห็นบอกว่ามาเล่นหมาเนี่ยหมาตัวนี้ปะเนี่ย โอ้โห ทางถามว่าทางดีไหม <coughs> ก็เป็นทางลูกรังก็ได้อยู่นะ รถยนต์เข้ามาได้นะครับ ไม่น่าจะรถยนต์น่าจะเข้ามาได้อยู่ น้องเดินมาได้ยังไงวะเนี่ย แล้วน้องเดินได้ยังไงผมดูงงตรงนี้มากเลย น่าสงสารมากเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าน้องเขาขาดเหลืออะไรอยากได้ต้องการอะไรนะครับ นี่เสื้อ MM Bike กูของจริง ดูเลยครับเต็มระบบครับ นะ ไม่ต้องตัดเนี่ยนะเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ยาวๆเลยนะเรียวๆเลยนะ คลิปนี้ไม่ต้องตัดแบบเอาเรียวๆไปเลย ขอบคุณนะเครดิตนะครับ ช่องนะครับ กระต่ายนะครับพอดีก็ผมก็ทักไปแล้วก็แบบ เขาก็ส่งโลมาให้พี่ลองไปดูนะครับไปสอบถามได้ ก็แบบเลียวๆเข้าไปเลย โอ้โหจริงครับ โอ้ย โอ้โหหมานำหน้าผมนะครับเห็นปะ แสดงว่าต้องเป็นหมาน้องแน่ๆเลยผมว่าไม่งั้นมันไม่พาเราไปข้างในหรอก เชื่อปะ โอ้โหเป็นโลเลยเนี่ย เฮ้ยเอาดีๆ <coughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย ไอพวกที่แซมแลมนะ ทำอย่างกูได้เราค่อยพูดนะไอสัตว์ไอ้เหี้ย นี่ไงบ้านคุณนี่ไง เจอแล้ว นี่ไงบ้านนี่ป่ะ โอ้โห นี่ไง ก็มีรถมีอะไรนี่ ใช่ป่ะ นี่ไงเจอแล้วนี่ โอ้โหน้ำท่วม เป็นระบบ โอ้โห กูต้องเปียกแล้วแหละ เฮ้ยน้ำท่วมนะเนี่ย เอาดีๆ ทำเป็นเล่นนะครับ เฮ้ย โอ้โหกูลงทุนเปียกแล้วเนี่ย <coughs> สวัสดีครับตัวเล็ก แม่อยู่ปะ น้ำท่วมเหรอ ใช่น้ำท่วมดูเปียกขาเลยไม่เห็นแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วเดินทางไหนได้วะเนี่ย โอ้โหน้องๆ ปวดหัวเลย โอ้โห ยกสูงนะครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างน้องเป็นไงบ้างอะ ผมเดินไปทางไหนได้บ้างเนี่ย
เดินข้ามอย่างเงี้ยพี่เพราะว่า
โอ้โห
ตรงนู้นสะพานมันหัก
ลึกนะครับทำไปเล่น
ตรงนู้นสะพานมันหัก
ผมเดินแบบนี้ได้ใช่ปะ
ได้
เอาดีๆนะแม่
ก็ตรงเนี้ยพี่เนี่ย
เอาดีๆนะครับ โอ้โหลึกนะครับทำไปเล่น
ไปเร็วหน่อยเดี๋ยวปิงกัด
ฮะ
ที่ทางเนี้ยตรงเนี้ย
มีปิงเหรอโอ้โห
มีควายด้วยตัวใหญ่เลยอ่ะ ควายเจอไป
ใช่แล้วครับ โอ้โหเหี้ยขอกูบอกว่าปิงไอ้เหี้ย หมาเยอะอยู่นะ เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง โอ้ตั้งกล้องก่อนเลย โอ้โห
สวัสดีครับคุณเถอะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้ออกไปเล่นเหรอวันนี้
ไปเข้ามาเมื่อกี้หิวข้าวเนี่ยไปเข้ามาเมื่อกี้
ฮะ ปิงเกาะกูป่ะวันเนี้ย
ไปเข้ามาเมื่อกี้หิวข้าวเนี่ย
เป็นไงบ้างครับสภาพความเป็นอยู่นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าโหน้ำท่วมอีกปิงเยอะด้วย
สะพานมันหักเนี่ย
อะไรนะครับ
สะพานมันหักมันก็เลย นี่หน่อย
อ๋อ อยู่กันกี่คนครับเนี่ย
เนี่ยค่ะแล้วก็แฟน
แล้วมีอะไรขาดเหลืออะไรที่บ้างไหม
เขาเป็นเส้นเลือดสมองตีบขับแท็กซี่ไงแฟนก็เลยรับภาระอยู่
อ๋อ แล้วมีขาดเหลือค่าใช้จ่ายอะไรไหม เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ฮะ ทำให้หมาเงียบได้ปะ
แตมจัดการลูก
แทนจัดการเนี่ยทำให้หมาเงียบดิ
ไอ้แตมหลายคน
ทำให้หมาเงียบให้หน่อยปะ ทำให้หมาเงียบทำให้หมามันไม่เห่าอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวพี่ให้5,000เลยปะ ทำยังไงก็ได้ปะให้มันไม่เห่าอ่ะเดี๋ยวพี่ให้5,000ปะ โคตรรำคาญเลย
นี่แหละแค่ นี่แหละหมามันแหละ
เออ นี่พอกูบอก5,000ปุ๊บเป็นไง พอกูบอก5,000ปุ๊บหมาหยุดเลย โหดูดิสภาพความเป็นอยู่นะครับน้องๆขออนุญาตถ่ายนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันหยุดเห่าอ่ะเดี๋ยวให้เลย5,000ปะ โอ้โหทางเข้าลำบากนะครับ เอ้าไอ้เหี้ยมันมีถนนปูนนี่หว่าแล้วกูมาเข้าทำไมทางนี้วะ
เอาแต่มึงเดินสะพานกูตกน้ำมาเนี่ยน้ำลึก
อ๋อสะพานมันไม่ดีมันก็เลยต้องมาเข้าทางนี้นะครับต้องบอกก่อนผมมาถูกแล้ว
เพราะว่า
จริงๆมันมาทางนี้ก็ได้แหละแต่มันสะพานไม่ดีมันเดินข้ามมาไม่ได้นะ ผมก็ต้องเดินมาทางนี้นะแต่ตะบอกก็ปิงเยอะนะครับทำไปเล่น
ปิงควายด้วย
ปิงควายด้วยนะครับ
ตัวใหญ่
แล้วเป็นไงบ้างครับสภาพความเป็นอยู่
นี่
โอ้สงสารน้องเลยเอาแล้วไม่ได้เรียนหนังสือครับเนี่ย เอาดีๆ
ก็เรียนแต่ทีนี้ไม่เรียนออกเลยเพราะว่า เขากลัวโดนล้อ
เอาดีๆโดนล้อเลย
แบบ เขียนหนังสือไม่ออกแล้วก็แบบพูดไม่ชัด
โอ้โห
ก็
นี่น้องขออายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุ12จ้ะ
12แล้วนะ
เพิ่ง
แล้วปกติทำอาชีพอะไรครับ
ก็หนูขายของแล้วแฟนก็ขับแท็กซี่
อ๋อ
แต่คราวนี้มันมามีคนเนี้ยเลย ไม่ได้ทำ เพราะว่าต้องกินนม
แล้วตัวเล็กอะเรียนปะเรียนปะ
เรียนมค่ะ
เรียนมเลย
ม.1 ครับ
ม.1แล้วเหรอเรียนอยู่แถวไหนครับเนี่ย
หนองเสือ
อ๋อเรียนแถวหนองเสือนะแต่คนนี้ไม่ได้เรียนเหรอ
ก็เพราะว่าส่งคนนี้เพราะค่าเทอมเขาหนัก เรียนวันที่5ต้อง
เห็นพี่ช่องอะไรนะช่องกระต่ายเขาลงก็เลยทักมาก็เลยส่งโลมาให้นะครับก็แบบ
ชอบไปเล่นกับหมาไปหาขวดเก็บ
อยากมาช่วยเหลือนะ
เขาไปหาเก็บขวดมาให้แม่อย่างเงี้ย
ผมมีกำลังทรัพย์เท่าที่ผมช่วยได้
เขาไปหาเก็บขวดมาไว้ขาย หาเก็บนู่นเก็บนี่ไม้ไว้ขายเก็บ
แล้วกินข้าวยังหิวข้าวเหรอ
มีข้าวให้ลูกกับข้าวปลา
นี่เป็นไง เราไม่ต้องไปสนใจใครล้อเราช่างแม่งมันเราไม่ต้องสนใจหรอกใช่ปะ แม่งมันผมก็เข้าใจแหละคนเรามันมีอคติเนาะ
เขาไม่มีใครครบหรอกพี่ของตรงไปเซ็นของเขาก็ยังว่าให้เลย
ใช่เหรอ
พวกหนูมีอะไรก็กินมีน้ำข้าวกับน้ำปลา
อ๋อนี่ก็รับจ้างทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่บางทีก็ไปรับจ้างทำงานบ้านงานอะไรตอนนี้ไม่มีตัวเนี้ยช่วยเขาอะไรเขา
อ๋อ
เส้นเลือดสมองตีบแล้วคราวนี้แฟนแม่เขาก็ฟอกไตอาทิตย์หนึ่ง3 หนต้องพาไปฟอกไต ใช้โอ้ ก่อนขับแท็กซี่มันก็ดีแต่นี้มันแย่หนักเลยบางทีไม่มีเงินเลยแกไม่ยอมกินข้าวเลยบางที เป็นเส้นเลือดสมองตีบ
เฮ้ยตัวเล็กถือกล้องให้พี่หน่อยได้ไหม
แต่เป็นเส้นเลือดสมองตีบไง
ถือไม่ต้องอันนี้นะ เอาไอ้เฮ้ยเอ้ยตังอยู่ในรถอีกกูต้องลงไปเนี่ยตัวเล็กรบกวนหน่อยปะ ไปเปิดเบาะให้พี่หน่อยดิเอากระเป๋าให้พี่หน่อยปะ ไอ้เหี้ยปิงเยอะว่ะ อย่าดราม่าผมนะครับเพราะตรงนี้เป็นเจ้าถิ่นต้องให้เขาลงไปเอากระเป๋าให้พี่หน่อย เปิดเบาะเป็นปะ
วางลูกอย่าลงไปนะหนูอ่ะ
เสียบกุญแจใต้เบาะแล้วก็เปิด กระเป๋าอยู่ในใต้เบาะผม เดี๋ยวพี่ให้เลยต่างหากเนี่ยเราเนี่ยแค่ไปเอากระเป๋าให้พี่พี่ให้ไป1,000ปะ ช่วยกัน อยากได้เงินกินข้าวประมาณเท่าไหร่ดี
เท่าไหร่ก็ได้ครับ
เอาดีๆเอาดีๆอันนี้ผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ใช่
ผู้ชายเหรอ แล้วปกติมีโทรศัพท์ใช้ปะเนี่ย ไม่มีเหรอ อ้าวแล้วไฟใช้ไงครับเนี่ย
ก็ใช้อยู่หวงแต่หนูยังไม่จ่ายเขา2 เดือนแล้วเนี่ยวันที่
เดือนอะไรครับ
บางทีก็600-700ก็ยังไม่มีให้เขาเลย
อ๋อ 600-700เปิดได้ปะ
เนี่ย 2 งวดแล้วหนูค้างเขา
นั่นแหละใต้เบาะตรงนั้นอ่ะ มันมีรูเสียบอยู่อ่ะ
เคยมาตัดทีนึงไง
มีรูกุญแจอ่ะ ยกมาเลย รบกวนหนะครับโอ้โห อันนี้ถ่ายกันเรียวๆเลยนะครับ เพราะว่ามันอยู่นะ ปกติมีเพื่อนเล่นปะ ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับโอ้โห อย่างนั้นเรามาโดดเล่นน้ำกันปะจะได้มีเพื่อนผมเป็นเพื่อนแล้วกันวันนี้มาเป็นเพื่อนหนึ่งวันปะ นี่เลย
โน่นเขาไปเล่นในน้ำในคลองค่ะ
ใช่เหรออันนี้แม่
จ้าไปเล่นในคลองทุกวัน
อันนี้น้องชื่ออะไรนะครับคุณแม่
น้องแตมจ้ะ
น้องแตมนะครับโอ้โห
เขาเป็นแบบ เราเก็บกดมาตั้งแต่เล็กแล้ว
ใช่เหรอ
จ้าจริงเก็บกดมาแบบไม่มีเพื่อนไม่มีใครคุยไม่อะไร
ขอบคุณมากตัวเล็กถือตัวไอ้นี่ให้พี่หน่อย
เขาพูดไม่ชัด
ไม่ต้องไปกดอะไรนะถือเองเดียวเลยพี่กดถ่ายละ
เขาพูดไม่ค่อยชัด
พี่เอาตังค์ให้ อันเนี้ยพี่ให้ไปเอากระเป๋าให้พี่เมื่อกี้1,000อ่ะ แล้วเนี่ยอ่ะพี่ให้ ไว้กินข้าวนะ เอาไว้ให้แม่นะ อุ้ยเหี้ย
ระวังหักนะครับ
น้องน้องลงไปแล้วลูก
5,000ตายตาย เบลเอ็มไบเอามาให้ กับเบิร์ดชลทาน ทำไงก็ได้ให้หมาเงียบ
จ้าจ้า
ไปทำไงก็ได้ให้หมาเงียบ
จ้า
พี่ก็ช่วยได้เท่านี้เนาะ
จ้าให้สวยก่อน จ้าให้สวยก่อนลูกเดี๋ยวแม่ผักบุ้งไป
ใช่ปะขอบคุณมากนี่เป็นไง
แม่ผักบุ้งไปลวกกันลูก
นี่คุณแม่ พี่เบลเยียว
เก็บผักบุ้งให้คอมัน นี่แหละมีอะไรก็กินกันไป
เข้ามาแบบไม่ต้องตั้งตัวแบบไม่ต้องเตรียมเลยเข้ามาปุ๊บให้จบ ไม่รู้จะซึ้งไงแล้วไม่ต้องใส่เพลงซึ้งแล้วนะอยู่ที่มุมมองของคนดูดิน้ำท่วมนะแล้วข้างล่างมีปิงนะ
จริงๆเนี่ยหนูก็เก็บผักบุ้งมาเนี่ย
ดีนะเมื่อกี้ผมไม่แช่นานดูดิครับ
เก็บผักบุ้งมา
คนเราต้นทุนไม่เหมือนกันนะ ระวังเงินหายนะเนี่ย แล้วได้เรียนจบป.แรงปะ
ข้อสี่อะไรวะเนี่ย
จบป.4 เหรอโอ้โหแย่เลยไม่อยู่ตรงเนี้ยมาอยู่ตรงนี้อยู่นี้อยู่กับพี่ โอ้โห จบป.4
พอมันมีตัง
อันนี้โรงเรียนเราปิดเทอมอยู่ใช่ปะของเราปิดเทอมใช่ปะอยู่กับ
คนนี้เขาเรียนเก่งหน่อย
1 2 3 มีลูก 3คนเหรอ
คนนี้เรียนเก่งจ้า
โอ้โห อาจจะขึ้นไปเหรอ สู้ๆฝากอะไรกับคนดูปะ ฝากขอบคุณคนดูหน่อย
ฝากหน่อยลูก
ฝากขอบคุณคนดูหน่อยว่า
ทำไงขอบคุณ
ในโซเชียลทำให้
คนที่อาย
คือไม่ต้องขอบคุณผมอ่ะขอบคุณ น้องๆ FC แล้วก็พี่ๆในนี้ที่ support ผมดีกว่าแล้วก็ดูแล้วผมก็ส่วนหนึ่งผมก็มาช่วยแล้วก็ขอบคุณเบิร์ดชลทานแล้วก็เบลเอ็มเอ็มไบเนาะ
คนที่อาย
ผมก็ยังไม่รู้นะผมก็ขอบคุณแม่งไปก่อนแหละไอเบลกับไอเบิร์ดชลทาน คลิปนี้มึงต้องจ่ายกูมานะ <laughs> เราเล่นเราเล่น <coughs> แล้วก็ไอเจโบซ่าด้วย
ขอบคุณครับ
ไอเจโบซ่าอีกตัว โอ้ดูดิสภาพมันไม่อยู่นะครับ ตอนนี้โดนตัดไฟอยู่ครับเนี่ย
ยังค่ะวันที่เดือนที่10มาแล้วเนี่ยค่ะ
แต่ก็ยังดี ก็ยังดีนะมีโซลาร์เซลล์นะ
แต่สงสารเนี่ยเขา
อ๋อสะพานนี่หักไปแล้วเดินไม่ได้แล้ว อ้าวแล้วเขาออกไงก็ต้องเข้าออกตรงที่ผมมาเมื่อกี้เหรอ
จ้าแต่บางทีก็ออกอย่างนี้แต่ต้องเอา
โอ้โหแย่เลย
ไหมเพราะลูกมันโดนปิงกัดแล้ว
แล้วน้ำนี่ท่วมนานยังผมว่าจะถามอยู่
ก็นานหลายวันนะแต่วันที่ฝนตกมาแรงแต่ท่วมทุกปีอะพี่
โดนปิงกัดด้วยเหรอครับ
เนี่ยไอคนเนี้ยโดน
ใช่เหรอ ตัวใหญ่ปะ
ไม่ครับ
โดนกัดได้ไงลงไปอยู่ในน้ำเหรอ
ครับ
นานปะ
นานครับ
อ๋อถ้านานมันก็อยู่เดี๋ยวเพราะมันเป็นน้ำมันน้ำแบบโอ้โหเหี้ยปิงเยอะด้วย
ปิงกุไอด้วย
อ้าวแล้วผมว่าจะถามอยู่แล้วตรงนี้เป็นที่ใครครับเนี่ย
ที่ของหนูเองเหรอค่ะ
อ๋อ
คือตอนแรกเขาเป็นผู้รับเหมาแล้วคราวนี้เขามาล้มเป็นเลือดสมองตีบ
อ๋อ
ก็เอาเงินไปรักษาเขาหมดทุกอย่างก็ไม่หาย
อ๋อ
แล้วตอนนี้ไม่มีอะไรทำหนูก็เลยเอารถเนี่ยเข้าไปลงไฟแนนซ์ไปออกรถแท็กซี่ให้แกเพราะว่ามันไม่มีใครจ้างแกเลยอะพูดง่าย
โอ้จบเลย โอ้ลูกเล็กๆอยู่เลยเนี่ย
มันไม่มีใครจ้างแกเลยก็เลยทำไงได้มัน
ใช่
ลูกก็ต้องเรียนน่ะ ตอนแรกไอ้คนนี้ก็ไม่ได้เรียนหรอกเพิ่งจะเก่งตอนป .6
วันนี้ก็ไม่เรียนแล้วคนนี้
เพราะตอนนั้นไอ้คนนี้ก็กล่าวว่าจะไม่เรียนแล้วครูรถอะเขาช่วยเหลือทุกอย่างไง
ฝากถึงนะครับ หรือผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า FC ในนี้นะครับ ใครจะช่วย ช่วยหน่อยครับเนาะความยากลำบากจริงๆนะครับ ผมก็มาถ่ายแบบเป็นสะพานบุญให้ท่านนี้นะ เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรช่องติดต่อไว้ดีกว่าท้ายคลิป มีเบอร์แบบเผื่อใครจะติดต่อมาช่วยทำบุญอะไรบ้างปะมีปะ
มีแต่เบอร์โทรหนูอะพี่
ได้ปะบอกเลยว่าบอกเป็นเบอร์ในนี้เลย
082
082
657
657
3578จ้ะ
3578นะครับ โทรมาหาได้เลย ไม่ต้องโทรมาเกรียนนะ โทรมาถามได้นะ โทรมาถามผมได้ว่าผมมาถ่ายคอนเทนต์มาสร้างภาพเปล่านะครับ เพราะโทรมาถามได้เลยว่าผมมาแบบไม่ได้ตั้งตัวนะอยู่ดีผมก็มาเลยนะ ผมก็ถ่ายสดๆมาเลยนะ
ไอ้คนนั้นก็เหมือนกันที่ออกไปที่เขาเห็นน่ะเพราะว่ามันไปเล่นกับหมาไปหาเก็บขวดแล้ว
ใช่ ขอบคุณมากนะครับ เพจกระต่าย เพจไอไม่ใช่เพจกระต่ายไออะไรว่าช่องไอ TikTok กระต่ายขอบคุณมากนะครับ ที่เป็นสะพานบุญแล้วก็บอกต่อให้มาแล้วก็ส่ง location มาให้ผมมานะครับ ผมก็ช่วยเท่าที่ผมช่วยได้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับเบลเอ็มเอ็มไบแล้วก็เบิร์ดโซนทาน แล้วก็เจโบชาแล้วก็เจวีเทคแล้วก็หลาย ๆ คน
แต่หนูไปเซ็นของเขาให้เขาเขาบอกว่า
ใช่เหรอ
คนเขาก็แย่เหมือนกัน
เดี๋ยวถ้าผมได้มีโอกาสแต่มันไกลนะมาจากผมก็ไกลนะเกือบ5โอ้60-70 โลอยู่กรุงเทพอะเดี๋ยวถ้าผมได้มีโอกาสนะเดี๋ยวผมมาดูน้องใหม่ดีกว่า น้องเขาก็อยู่ในห้องนะ น้องเขาอายเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไป
เดี๋ยวผมไปละไม่อยากรบกวนแกละ แค่นี้แหละ let's go โหดูดิความเป็นอยู่ดูดิลำบากนะครับ